สวัสดีค่ะพี่น้องเก็บเห็ด
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ใส่ถุงมือได้มื้อนี้นี่
นี่
เล็บมือสวย
อากาศก็หนาวๆแล้ว
เออนี่ปะ
เห็ดผึ้งเอ้าก็ยังมีให้เก็บอยู่ <laughs> เขาจะเอาไปยังตากวะ
ตากตัว ได้อยู่นี่
แต่มาเบิ่งดูเห็ดละโงกเก็บมา
เห็นบ่ ให้เราเก็บมาเห็นบ่พอดอกบักงามเลย
<laughs> หนังแกะพี่น้อง หรือเห็ดหนังไก่นะคะ
ดอกนี่บ่
เอาดอกนั้นดอกไข่น้อยๆก็เอาโลดพี่อะ
มันสีนั่นเนาะ
เพราะว่าเอาไว้แมงทากก็กินมัน
มันสีหนาวรัดมันเนาะ แต่อันนี้ก็หนาวกับไก่สิรัดมันแล้วเนาะ
เอาไปเพื่อนไส้เจ้าเด้
ทิ่มหมดเลยเนาะมันเป็นเสียอยู่นี่
ขอละเห็นมานี่ก็เลย
เอาไปก็ไปปาดทิ่มซื่อๆ
มันสิสกปรกอี กมันสกปรกอีกได้ก็ต้องได้ปาดอีกอยู่ดี เอาซุปก็ได้ได้นี่เนาะ เฮ็ดหน้าเหลี่ยพี่น้อง
นี่แหละกินแซ่บอันนี้แหละถูกต้องตามกฎหมายได้นี่
แม่นบ่
คนมาเอาดอกไงดูล่ะดูนะ
คนก็เก็บคือกันเนาะ
อุ้ย กรอบโพดไปกรอบกรอบเลย
เอามีดจิ้มก่อนอย่าดึ
บ่ละ
งขึ้นมามันหักเห็ดอันนี้มันแตกไป อร่อยนะน้องนะ เก็บมาให้พี่ได้นะน้องนะ ไม่นี่บอกเราไปนะ
บ่รู้ แต่ว่าที่รู้ๆมื้ออื่นเด้อ เราบ่มาเฮ็ดงาน
มื้อนี้ล่ะเราไป
แล้วขอหยุดมื้ออื่นเด้อ ที่รู้ๆแล้วขอหยุดมื้ออื่น
เบิ่งพี่น้อง เนาะ มันเป็นโค้งไว้จังซี่ล่ะโค้งไหมคะ หลายครับ
แม่
ป๊าดเห็ดหน้าเหลียงาม แกงนะน้องนะ อันนี้จุ่มๆ
เรียกก็เรียกโพดเด้อเนาะ เอาจุ่มๆนี่เนาะ ดอกนั้นเอา
เอาอยู่
อยู่เนาะ
ดอกนี้ก็เอา
นี่เด้ดอกนี้ก็เอา เป็นยังเฮ็ดน่ะแหละเป็นนี่คือดอกน้อยอยู่วะ
โอ้อยู่ได้หรอ
อันนี้คนเหยียบมันเสียวมันเต้น
ดอกแม่มันล่มเหรอ
นี่ดอกแม่มันลม ดอกนี้ นี่เฮาได้มาได้ดอกจุ่มมันพอดีเลยเนาะ
เห็ดแต่ดำอุ้ยหลายคักเนาะ เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่
เนาะ เห็นบ่
ปีนั้นเขาเก็บหลายคักเนาะ
ตอนนั้นหวนมาเกิดอีกเด้
ก็สิมีเห็ดรวมเลยพี่น้องมาเนี่ยแม่น
เนาะ โอ้ขาใหญ่ๆเนาะ
มีเห็ดนั่นเห็ดนี่เห็ดนั่นเห็ดนี่ แต่เห็ดแต่ดำเขาจงไว้จะเก็บมือใหม่เนาะมันหลายหลายหลาย
โอ้มันงมบ่ได้ดอก
มันมืด
อู้แข็งดีอยู่เนาะ นั่น
เห็ดตะไคร้ดอกแรกของปี ใส่เอาไปซุป ดอกบางงาม มันเป็นเห็ดนาแหล่เด้ มันบ่แม่นเห็ดตะไคร้เด้
บ่ หนึ่งดอกนะ
โอ้ยบ่ดอก
เอ้ยมันมีตัวอันนั้น
ได้บ่
ได้อยู่หันเธอสิตาก
ตาก ก็สิตากตัว
ได้อยู่
ก็ได้หลายอยู่ได้เห็ดเพิ่งตาก
ได้อยู่ ออกรถเนาะ บ่จะไปเอามาเอาออกอีก มื้อเช้าเดี๋ยวมาถิ่มตั้งถุงหนึ่งเนาะมื้อเช้า
ตากแห้งๆเอาไปลวกกินกับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย แซ่บจนสั่น
อิหยังกระแสบกับเธอ
แซ่บมาก กินหยังแซ่บเบิดแต่บ่เคยจ่อยจักเทื่อ
อยู่นี่แหละเดี๋ยวสิเก็บกล่องมาให้
ดอกมันน้อยๆเนาะ
ดอกมันงามเดี๋ยวซะนี่แหละมันงาม
ส่ำนี้มันพอกิน
พี่มันอยู่ใต้ไม้พี่
เห็ดรวมนะคะวันนี้ เห็ดเผิงเห็ดเพี้ยนมือโต่งเห็ดละโงก
มีอยู่เอ๊ะถ้าไปเห็นดอกมันฟ้าขอนไม้พี่ก็ต้องมาเบิ่ง
เก็บมา ก็เก็บมาก็สิ หา
มันฟ้าขอนไม้ พี่
มันใส่ขอนไม้
เออมันใต้ขอนพี่
มันดี
สงสัยมันฮ้อนแดดมั้ง
ดอกนี้เอาบ่
ดอกซ้ำนี่เอานี่ดิเอาได้ซ้ำนี่
แล้วนี่แม่ดอกตัวนาน โอ้ย คันว่าสิเข้าป่านี่ฝนก็มาโลด
ตัวดอกนั่นก็เอาดอกนั่นดอกมันใหญ่อยู่ มาค่ะตัดเลย
คันว่าสิเข้าป่าฝนก็มา เมื่อวานแดดว่าซั่นเนาะ
วันแดดแดดเมื่อวาน
เมื่อวานนี่
แดดแบบสดชื่นเลยเมื่อวานนี่
เข้าป่าบ่ได้ เพราะเขายิงสัตว์เห็นบ่
แดดแบบสดชื่นเลยเมื่อวาน นี่ก็ดอกใหญ่ใหญ่
หาจกบ่
นี่แหละเฮาบ่ต้องเฮ็ดหยังมันเลยเฮาผัดเลยเฮ็ดดอกเด็ด
โอ้
นี่เด้
ถ้าดอกน้อยหลายเราก็บ่ต้องเก็บ
แต่ว่าเฮาต้องงัดมันจักหน่อย
เราต้อง ก็จะเก็บมือใหม่
แต่ว่าคันมันมีอันอีหยังเขาเอิ้นมีหนามมันแล้วมันก็บ่ค่อยแซ่บเด้
ต้องซ่อมนี่เนาะ
เออต้องส่ำนี้มันจังกรุบดี นี่ จังแซ่บ
อิหยังคือมากองจั่งซี้
พอเฮ็ดยากๆ เนาะ มันก็บ่ใหญ่กว่านี้ดอกจักหน่อยมันก็บาน
ก็บ่แน่เด้ฝนตกซุมื้อ
มันบ่แม่นภูเขา อยู่ภูเขาว่าหันจะไปเบิ่งเด้อคนเจ็บหมดแล้ว
ดอกใหญ่คักเนาะ
เอออยู่เจ๊เก็บมาได้เป็นถุงๆ
ดอกเป็นตาย้าน
เออ คนไปเก็บละ มื้อนั้นไปกับแฟนมื้อนั้น ไป
ไปกับแฟนไปกับผัว
ไปกับผัว
ในหลุมก็มี
ไปกับสามี
แฟนอยู่เรือนผัวอยู่ข้างนอกบ่
แฟนอยู่เฮียนผัวอยู่เอาน้องผัวอยู่เฮียนแฟนอยู่ข้างนอก
คือว่าบักโอโตริโนเป็นผัวซั่น
เอาปกตินี่เนาะเป็นผัวเศร้า
ผัวเก่า
ใส่ที่มีชิลูลู
ห่าง
อ้าคือขายไง
โอ้ยเห็ดผึ้งดอกนั่นพี่ยาว่ามันสร้าง
เจ้
พุ่นน่ะ เห็นบ่
เนี่ย นี่แหละนี่แหละนี่แหละมันกินได้นี่ นี่แหละนี่แหละมันกินได้ เอาไปผัดโอ้ยสุดซึ้งเลย
สุดซึ้งเลยล่ะ
เอาไปเพื่อนชายกูก็ได้เพื่อนชายกูก็กินได้นี่
เอามันกินอยู่บ่
กิน นั่งก็กิน
คิดฮอดแต่เพื่อนชายเว้ย
คนที่ตัวตลกเนาะ
เห็ดผึ้งไง
โอ้ยมันบ่แม่นเห็ดเผิ่งกินทุกคน
สิ
มันเป็นเห็ดเผิ่งเลี้ยง
แม่นบ่ ได้บ่
ได้อยู่ขาแข็งแข็ง
นี่ละไปตาก
พอดีนางอยู่ใต้ต้นไม้เนาะนางก็เลยบ่ได้เปียกน้ำหมู่เนาะ ดอกไม้ป่าผู้ลุงมันนี่หลายหลาย
เนาะมันตุ่ม
เฮาก็บ่เห็น
ตอนเห็ดมันหลายมันก็บ่ได้สนใจ
มันบ่ได้สนใจสิย่างหาปานนั้นเนาะ เอาล่ะ เอาล่ะ
เอาเด้อพี่น้อง
มันเป็นแม่ตู้มันแล้ว
มันเป็นซ้ำซางแล้ว
เป็นแม่ตู้มันแล้วเออได้อยู่แค่
แข็งบ่ นี่เอาไปตาก
เห็นบ่มันมีหนอนเลย แต่ว่าบางคนเพิ่นก็บ่เอาดอกอันนี้ออกแต่เฮาสิ
เอาออกซะ
มันสิหนัก มันบ่หนักดอกว่ามันบ่ได้หลายเพราะสิหนักปานนั้นดอก
ได้สิได้ล่ะเนาะหัวตะเข้ามาเนาะ
ตากดีดีเด้อนี่ นี่ตากไปเลยเด้อให้เสร็จเบิ่งเด้อ
มาหม้อยามใดเธอสิเซาเฮ็ดเห็ดเหม็นนี่นะ <laughs> ลูกก็เลย <laughs> พูนดอกเพิ่นสิได้อยู่ มันขึ้นมาบ่ได้ไม้ทับมันไว้บ่
นี่ล่ะไฟฟันหาโดนเลยเด้นี่แบบบานๆแบบ
ปาดมันออกในเปียงเครื่องเครื่องเครื่องข้างในข้างมันกินนะ
ดูสิ
แม่น
แต่งเอานะน้องนะ มันก็ดีนะน้องนะ
ก็สวยนะน้องนะ
อย่างนี้นะน้องนะ
เอาแต่ดอกใหญ่ๆมันได้
แต่ดอกนี้ ดอกนี้ก็สิเอาอยู่ คนเขาก็มาเอาก่อนเฮาแล้วเนาะ ดอกนี้ก็สิเอาไป
เอาหลายๆ ได้แบบสวยอยู่บ่ แบบนี้บ่เหี่ยมันออกได้หรอมั้งเพีย
บ่ อันนี้บ่ออกอันนี้
เนาะ
เพราะว่าเฮาไปเฮาตากเลยเด้
เลยค่ะ ไม่ใช่เล็บแดง
มื้อนี้
ใส่ถุงมือบ่พอ 2 นาทีบ่
บ่ มันถึงสิเซา ถึงสิเซาหาแล้วนอนก็ถอดถุงมือไป เห็นบ่ เล็บแดงแล้วนี่
ไม่ใช่เล็บแดง ไม่ใช่เล็บแดง
ได้เซาใส่ถุงมือ แล้วก็ต้องให้พี่น้องเขาเห็นนำว่า
ฝนนี่ก็ค่อนข้าง ก่อนสิออกจากบ้านก็บ่ตก
เออ บ่ตก บ่ตก โอ้ย มื้อเช้าค่อนข้างที่สิแดดซ้ำเนี่ย บ้าน
บ่อยากให้เฮามาป่าวะ
ในบ้านบ่มีหยังบ่
บัดมื้อวานนี่บ่มาป่า แดดเบิดมื้อ
แดดแฮงๆ เนาะมื้อวานเนาะ เอานั้นนะ อันนี้เขากองกันอยู่นี่ดอก
กองกันอยู่
แต่ว่าฝรั่งเขาก็เซาหาแล้วล่ะ เพราะว่าเขาว่ามันสิหนาวแล้ว
ฝรั่งคันเขาบ่ได้หาเห็ดซ้ำสีซ้ำไส้คนไทยเด้อ
ปลูกไว้เด้อนี่เนาะ
โอ้ ถ้ามันใหญ่แหม
บ่ มันใหญ่ซ้ำนี่ล่ะ
ถ้าบ่เห็นนี่ก็คือตีนแม่นเด้น่ะ แม่นคัก แม่นคักก็ตาก็แม่นตีนนี่นะ
มัก มัก มักแฮง บ่ต้องเฮ็ดหยังกับเราเลย สิเอาขี้ดินออกอย่างเดียว
ผัดกระเทียมพริกไทยอะพี่ยะ
เออ จัดใส่กุ้งแซ่บ คิดว่าคนเอาใบตองปกไว้เนาะ นี่แหม คันซั้นบ่เป็นสายจังซี่ดอก เพิ่นว่าเนาะ
บ่รู้ เหยียบบ่นั่น
บ่เหยียบ
เหยียบแล้วเนาะ
ใจ นี่
บ่ หมายถึงว่าเขาเหยียบนะ
โน่ บ่เหยียบ
ถ้ามันดอกบานมันสิสวย มันสิหลาย
แม่น แต่ว่ามัน
มันสิกินบ่แซ่บ
มันมีหนามๆ น่ะ มันกินบ่แซ่บ
มันสิกินบ่แซ่บเท่าดอกซ้ำนี่เนาะ
เออ เดี๋ยวซ้ำนี่มันจั่งกินแซ่บ ได้บ่ล่ะ
ลุกขึ้นมา
ได้อยู่เด้
ยังเหลือให้เก็บอยู่ก่อน <laughs> ก็เหลืออยู่ ก็ได้หลายอยู่
ได้อยู่น่ะ มันบ่ตากเลยเด้
ได้หลายอยู่นะ